สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้หลังจากออกกำลังกายวิ่งเสร็จแล้วก็จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ งานการแข่งขันกีฬาชกมวยศึกมวยไทยสถานบ้านบึง วันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 ที่จะถึงนี้ แฟนกีฬา หมัดมวยไม่ควรพลาดนะครับ งานนี้ก็เตรียมตัววางแผนเดินทางกันได้เลยนะครับ วันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 เวทีชั่วคราว ตลาดบ้านบึงไนท์มาร์เก็ตไม่ควรพลาดนะฮะตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี รับประกันความสนุกนะครับ ประกบโดยศึกวันยันแดงนะครับ หรือยันแดงมวยไทย งานนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ชื่นชอบกีฬาการแข่งขันชกมวยนะฮะรักใครชอบใครเชียร์ใคร ก็ไปลุ้นไปชมติดขอบเวทีกันนะฮะรับประกันว่าทุกคู่สนุก นะครับดุเด็ด เรียกว่าสูสีแน่นอนนะครับ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวสำหรับ การแข่งขันศึกมวยไทยสถานบ้านบึงในครั้งนี้ รักผม ชน ยันแดงมวยไทยก็ไปเชียร์ นะฮะ รักฝั่งตรงข้ามก็ไปเชียร์นะฮะรักผมชอบผม ไป ชมไปเชียร์ติดขอบเวทีกัน หากว่าไม่ชอบผมเกลียดผมนะครับ ไปได้เลยนะครับ เต็มที่นะฮะเชียร์ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เรียกว่าไม่ผิดกติกานะครับ รักใครชอบใครเชียร์กันให้เต็มที่งานนี้เอาให้สมใจหวังกันเลยทีเดียวนะครับ ไปลุ้นไปเชียร์กันให้สนุกนะครับสำหรับ แฟนหมัดหมัดมวยมวยไม่ควรพลาดนะฮะเรียกว่า กีฬาในครั้งนี้ ครบ ทุกรสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยไทย หรือจะเป็นสากล